สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ PlaintechLab อยากสอนนะครับผม โดยรายการ PlaintechLab อยากสอนจะเป็นรายการที่พาทุกท่านดำดิ่งสู่โลกของ Software Development กันนะครับผม โอเคนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาพาทุกท่านไปรู้จักกับ icon.js นะครับผม ตัว icon.js เนี่ยเป็นต้องใช้คำว่าเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมไอคอนที่จำเป็นมาให้เรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นของ Material Google หรือว่าจะเป็นของ Font Awesome ก็ได้นะครับผม โดยข้อดีของตัวเว็บไซต์นี้นะครับผมก็คือเขาก็จะทำเป็นพวก clipboard มาให้เรานะครับผม โดยเราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็น SVG SVG Symbol PNG หรือแม้กระทั่งเป็น Component ของ Vue React Svelte เป็นต้นเลยนะครับผม ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะรองรับ Support ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมา demo ตัวอย่างให้ทุกท่านดูนะครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้ตัว Vue เนี่ย เราจะ import ตัวไอคอนอย่างไรนะครับผม โอเคนะครับ เริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็จะมาสร้างตัว Nuxt Project ของเราก่อนนะครับ ผมก็ cd ไปยัง path ที่ทุกท่านต้องการจะเก็บนะครับผมพร้อมกับพิมพ์ bun x nuxi init แล้วก็ตามด้วยชื่อของโปรเจกต์เรานะครับผมจะตั้งชื่อว่า demo แล้วก็ icon js นะครับ รอสักครู่นะครับ โอเคครับ มันก็จะขึ้นให้เราเลือกตัวแพ็กเกจนะครับผมว่าเราใช้ตัวไหนเนาะเราจะใช้ Bun นะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งเลยนะฮะโอเคนะครับ แล้วก็ให้เรา initialize git repository ด้วยนะครับ ก็ yes เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็เปิด VS Code ของเราขึ้นมานะครับ พร้อมกับลากตัวโปรเจกต์ของเรานะครับผม โอเคครับ ก็ทำการลากเข้าตัว VS Code เลยนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ เราก็ลองพิมพ์ ขออนุญาตอัปเดตก่อนนะครับ โอเค ทีนี้นะครับผมก็จะพิมพ์ bun run dev นะครับผม โอเค ก็จะสังเกตเห็นว่าผมก็สามารถเข้ามายังตัวของNuxt local ได้แล้วนะครับผม ทีนี้เราลองมา import ตัว IconJS ของเรากันนะครับผม ก็อันดับแรกนะครับ ผมจะเลือกใช้ตัว Font Awesome เป็น Regular นะครับผม สมมุติตัวอย่างนี้ผมจะเอาตัวนี้ละกันเป็น Address Book นะครับ ผมก็กด Copy Component ได้เลยนะครับ ทีนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นโฟลเดอร์ของนัก Welcome นะครับ แต่ผมขออนุญาตลบก่อนนะฮะ เราจะไม่ใช้ Component ของนัก Welcome นะครับ โอเค เมื่อเราวางตัวFont Awesome ไปนะครับผม จากตัว IconJS นะ ก็จะสังเกตเห็นว่ามันก็จะเป็น Component ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะสร้างโฟลเดอร์ Component ก่อนนะครับผม ชื่อว่า Component อยู่บน root level เลยนะครับ และก็ทำการสร้างตัวโฟลเดอร์นะครับ ชื่อว่า icon นะครับ เติม s เนาะ แล้วก็ทีนี้เราก็จะตั้งชื่อให้ตรงกับตัวไอคอนที่เรา Copy มานะครับ อย่างเช่นตัวนี้เป็น address book นะครับ โอเค ทีนี้ผมก็จะแบ่งโฟลเดอร์ให้มันตรงตามประเภทของมันนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี้เป็น Font Awesome นะครับ ผมก็จะตั้งเป็น FA นะฮะ FA6 เพราะว่าน่าจะเป็น Font Awesome เวอร์ชัน6 โอเคนะครับ แล้วก็เป็น regular แล้วกัน แต่ก็ทีนี้ผมก็จะสร้างตัวนี้เลยนะครับ ผมชื่อว่า address book vue นะครับ ก็วางเลยนะครับ ทีนี้เราก็เปลี่ยนเขาให้เป็น tag setup นะครับ โอเค ทีนี้นะครับผมก็จะ import เนาะ ผมก็จะลอง add icon fa 6 regular address book นะครับ มาดูกันนะครับ ทุกคนก็จะสังเกตเห็นว่าตัวไอคอนมาแล้วนะครับผม นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วอ่ะไอตัวของ component ที่เราสร้างเนี่ย มันจะเป็นการcopy ตัว SVG มานะครับผม นั่นหมายความว่าถ้าเกิดทุกท่านไม่ต้องการจะCDN หรือว่าแบบเขาเรียกว่าจะไม่ CDN ไปที่ตัว Official นะครับผมเราก็สามารถเลือกใช้เป็น Component หรือว่าเลือกเป็น SVG ไฟล์ได้นะครับผมก็ค่อนข้างสะดวกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็อย่าลืมนะครับว่ามันก็จะมีติดเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าสมมติว่าเราใช้ Font Awesome หรือว่า Material หรืออะไรเงี้ย ผมก็แนะนำว่าเรา CDN จาก Official ดีกว่านะครับผมตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดมันใช้ Font Awesome เนี่ย ผมก็ ติดตั้ง library ที่ชื่อว่า Font Awesome Vue อย่างนี้เลยก็ได้ครับผมก็เห็นไหมครับ มันก็สะดวกกว่าที่เราจะ import แบบนี้นะครับผมแต่ว่าในกรณีนี้คือคนที่แบบว่าอาจจะไม่ได้ใช้ framework หรือว่าไม่ได้ใช้ฟอนต์ที่มัน specific ที่มันไม่มีนะครับผม เช่นตัวอย่างพวก Fluent ถ้าผม pronunciation ผิดก็ต้องขออภัยนะครับผมตัวอย่างเนี้ยผมต้องการพวกตัว emoji พวกนี้แต่มันซึ่งมันไม่มีตัวไอคอนเนาะผมก็สามารถกดเลือกนะครับ แล้วก็ copy เป็นพวก SVG ไฟล์ได้นะครับ แล้วก็เอาไปใส่ในตัวของframework ของเรานะครับผมเห็นไหมครับ ก็ทุกคนก็จะเห็นคอนเซปต์คร่าวๆของตัว IconJS ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเกิดทุกท่านมีคำถามหรือว่าสงสัยตรงไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใน description ได้นะครับผมก็วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ